เพจดังเผยภาพ2ครอบครัวดีเจแมน อภิรักษ์ ยังคงเป็นประเด็นที่ประชาชนคนไทยติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับ Forex 3D หนึ่งในคดีดังที่ล่าสุด เมื่อ 28 ตุลาคมที่ผ่านมาดีเจแมนได้หอบหลักฐานเข้าชี้แจงกับทางการแล้ว อีกทั้งโดยภายหลังดีเจแมนชี้แจงว่าส่วนประเด็นความใกล้ชิดกับนายอภิรักษ์อดีตผู้บริหาร Forex 3D นั้น ที่สังคมมีความสงสัยว่าเกี่ยวข้องกันนั้น ต้องบอกเลยว่าผมรู้จักแต่ก็ได้ชี้แจงไปหมดตามรูปภาพที่ปรากฏ ชี้แจงด้วยเหตุผลแต่ถ้ามองดีๆนายอภิรักษ์เขามีรูปถ่ายกับหลายคนมาก แต่บางทีพอเป็นเรา ส่วนใหญ่สื่อก็จะนำรูปเราไปลง แต่ถ้าดูดีๆ เขาก็จะรู้จักหลายคนดังนั้น ในเรื่องนี้เราจึงสามารถอธิบายพนักงานสอบสวนได้ทั้งหมด แต่ทว่างานนี้เพจดังก็ไม่รอช้าเผยภาพที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เป็นภาพสองครอบครัวระหว่างดีเจแมนและใบเตยสุธีวันพร้อมกับครอบครัวของอภิรักษ์ โดยเพจดังได้โพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่า คุณใบเตยนี่ฉลาดนะ วันนี้ผมนั่งดูเขาไลฟ์ใน IG เขาแชร์เทคนิคขั้นเทพให้แฟนคลับฟังว่า จะปล่อยของแพงๆให้คนพวกนี้ต้องทำยังไงรู้ปะ ให้บอกไปว่าถ้าของถูกใจราคาไหนก็ไม่เรียกว่าแพง ด้วยคำพูดนี้เราจะสามารถปล่อยของสูงกว่าราคาตลาดได้ 3 เท่า แต่มีข้อแม้นะ คนซื้อต้องเป็น1ใน 3.3 ล้าน ผู้ติดตามคุณใบเตยเท่านั้น วันอาทิตย์อย่าลืมพาครอบครัวไปทานข้าวด้วยกันนะครับ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิเช่น แอดนี่สุดยอดแห่งจิตวิทยาจริงๆ ข้าน้อยขอคารวะ ใครๆก็กลัวหนุ่มโหนกระแส เจอแอดยิ่งกว่าเยอะ สุดยอดของเพจ ก็ตรงคำพูดที่สะใจผู้อ่าน ขอบคุณนะคะที่ทำให้หลงรักในการอ่านเม้นต์ใดๆคือแอดหารูปมาจากไหน